สองพี่น้องรีวิวรถกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ
สองพี่น้องรีวิวรถ
EP ที่ 22 นะคะ
EP ที่ 22 แล้ว
ใช่ วันนี้มากับรถหรูสวยงามคันนี้เนาะกับน้อง
ใช่
Mercedes-Benz
ใช่ครับ
เป็นรุ่นไหนคะน้องโฟร์
เป็นรุ่นGLC ครับ 300e นะครับผมคันนี้เนี่ยโหหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะชอบอย่างแน่นอนฮะ ขนาดเราดูยังแบบ
แน่นอน
ว้าว
อู้สวยมากขับเข้ามาคือแบบโอ้โหเขาเด่นมากเลยเนาะแล้วดีไซน์อะไรเขาสวยมาก
ใช่ เอาจริงตอนเข้ามานะ มีคนบอก เฮ้ย อยากรีวิวจัง อยากรีวิวจัง
ถูกต้อง
อืม
เพราะสวยจริง
<laughs> ใช่ครับ
แล้วราคาก็ดีมากๆ วารันตียังเหลือนะคะ
ใช่ครับ warranty ทุกอย่างยังเหลือครบเลยครับ
ถูกต้อง
อืม
คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 3,069,900 เนาะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เทียค่ะจัดมาให้นะคะ แบบโอ้โหราคาดีมาก ปี 23นะเนี่ย
ใช่ปี23ยังปีใหม่ๆอยู่เลย warranty ทุกอย่างยังเหลือครบหมดทุกอย่าง
ใช่ เทียค่ะจัดมาให้แล้ว
เท่าไหร่ครับ
เหลือ 2,099,000 บาทค่ะ
โอ้โห
ราคาดีมากๆ
ใช่
คือหายจากป้ายแดงไปล้านกว่าเลยเนาะ
อืม แล้วต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้เนี่ยเป็นไฮบริดด้วยเนาะเป็นไฟฟ้าด้วยนะ
ใช่
คันนี้ก็เลยเป็นหลายๆคนเนี่ยน่าสนใจแน่นอน
แน่นอนเพราะว่าความประหยัดน้ำมันน้องเขาก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
สวยมากดีไซน์ด้านหน้าเป็นยังไงบ้างน้องโฟส
ดีไซน์ด้านหน้าของเขานะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นได้ชุดแต่งมาเป็น AMG ด้วยนะ ส่วนกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Diamond Grille ครับผม
Diamond Grille สวยมาก
ใช่ Diamond Grille คืออะไรพี่เฟิร์นก็คือเพชรระยิบระยับแบบนี้นะ
คือเขามีความเด่นมากเลยเนาะพอเป็นเพชรระยิบระยับตรงด้านหน้าเนี่ย
ใช่ ใช่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นชุดแต่ง AMG คือ AMG เนี่ยมีไว้แบบโอ้โหสำหรับ โดยเฉพาะสำหรับวัยรุ่นเลยนะ หลายๆคนเนี่ยจะชอบ เพราะว่า เบนซ์เนี่ยยังมีทั้งความภูมิฐานแล้วก็แบบรวมถึงความแบบวัยรุ่นอยู่ก็เลยผสม
ใช่
Mix and Match อย่างนี้นะ
จะเป็นวัยรุ่นหรือวัยทำงานก็คือเหมาะมากๆกับคันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ เป็นเบนซ์ที่แบบหลายๆคนเนี่ยชอบกันนะ ทุกคนเนี่ย คันนี้เนี่ยเป็นยุคคลาสสิกเลยที่ทุกคนอะหลงใหล ล้อเป็นไงบ้างพี่เฟิร์น
ล้อก็คือขอบ 20 นะคะล้อแบบว่าโอ้โหแล้วก็เป็นล้อแม็กนะคะ
ใช่
AMG ของเขานั่นเอง
ใช่ นี่ครับ จะมีเขียนตรงนี้เลยนะว่าเป็น AMG แบบนี้ครับ มีความสปอร์ตด้วยนะ แล้วก็ทางดิสเบย์ของเขาเนี่ยจะเป็นของทาง Mercedes-Benz โดยตรงเลย
ดอกยางเขายังเหลือๆเนาะ
ใช่พี่เฟิร์น
มา
เป็นไง
สวย แค่เห็นด้านนอกยังชอบเลยแต่ด้านในจะขนาดไหนเราไปดูกัน
ด้านในจะขนาดไหนรอแป๊บหนึ่ง มาดูด้านข้างของเขากันบ้างดีกว่านะ ตรงนี้เนี่ยจะมีที่บันไดเอาไว้เหยียบด้วยนะ หลายๆคนเนี่ยก็ ความจริงคันนี้ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะที่เราจะต้องเหยียบนะ แต่ว่าก็ไว้สำหรับแบบ คนที่อาจจะแบบความสูงไม่ได้สูงมากนะครับ ก็สามารถเหยียบคันนี้ขึ้นไปได้เลย แต่สำหรับผมเนี่ยสามารถขึ้นไปได้แบบนี้เลยนะ ไม่ต้องเหยียบราวบันไดนะ
แต่การดีไซน์ต้องบอกว่าของเขาสวยเนาะ
นี่ครับ
ดีไซน์ด้านข้างมาเนี่ยก็คือดูดีไง
ใช่ ด้านข้างนี่คือแบบดูดีมากเนาะพี่เฟิร์น
ใช่
เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถเลยไหม
ได้เลยค่ะ และเราก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้โห
ใช่
ดูด้านหน้าคอนโซลโฟร์ดูดีมาก
คือหรูมากนะบอกเลย
ใช่หรูมาก
พวงมาลัยของเขาเริ่มที่พวงมาลัยก่อนแล้วกันนะก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยได้เป็นหนังแบบนี้นะ
ได้เลย
ได้เป็น3ก้านแบบนี้ แล้วสิ่งที่ผมชอบของทาง Mercedes-Benz คืออะไรรู้ป่ะ
คือโลโก้หรือเปล่าหรืออะไร
นี่ ลายไม้ของเขา
โอ้โหลายไม้ดูดีมาก
คืออันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบด้านเนาะเป็นเนื้อไม้เลย จะมีแบบความด้านๆนิดนึงแบบ feel เนี่ยดีจัด
ต้องบอกว่าเขาตกแต่งมาได้อย่างลงตัวเนาะหน้าจอแอร์อะไรของเขาคือมีความคลาสสิกแล้วก็ดูหรูหรามากๆเลย
ใช่ อืม แล้วก็หน้าจอใช่ไหมพูดถึงหน้าจอแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสามารถควบคุมเป็น touchpad นะ
อืม
แล้วก็ ทาง Mercedes-Benz เนี่ยใส่ใจเนาะก็คือเวลาคนขับเนี่ยเขาไม่มานั่งจับอะไรอย่างนี้หรอก
อืม
เขาก็ต้องมีตรงนี้ให้ เลื่อนได้เหมือนกัน
เลื่อนได้เหมือนกัน
ใช่ แล้วตรงนี้เนี่ยควบคุมจอตรงนี้ได้ด้วย อันนี้เป็นดิจิตอลแบบ 100%แล้วนะ ตรงนี้ก็สามารถควบคุมได้หมดทุกอย่างเลยนะ
แล้วพี่เฟิร์นอย่างหนึ่งนะแอร์ของเขาเยอะมากแม้กระทั่งตรงขาที่พี่เฟิร์นนั่งนะมีแอร์ไหลลงมาเรื่อยๆเลยก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
แม้กระทั่งตรงเท้านะ
ใช่ครับ
ดีมาก
อืมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ เวลาปรับแอร์เนี่ยบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันคือ center ใช่ไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยถ้าสมมติเราปรับไปตรงกลางปุ๊บเขาจะมีเสียงกิ๊กเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้เราได้ยินด้วยนะ
อืม ใส่ใจทุกอย่างแม้กระทั่งเสียงแอร์โอ้โห
ใช่ ขนาดเสียงแอร์นะฮะ ลืมบอกไปนะฮะ
ยังไงคะ
ก็ไฟของเขาเนี่ยมี 80 ดวงเนาะเวลาแบบถ้าสมมติรถผ่านมาแล้วเปิดไฟสูงเนี่ย
อืม
ไฟของ Mercedes-Benz เนี่ยจะดับดวงที่จ่อไปที่หน้าผู้โดยสารฝั่งนู้นอ่ะให้ด้วยนะ
อืม
เป็นระบบที่ดีมาก ใส่ใจทั้งคนขับในรถ แล้วก็ใส่ใจคนขับนอกรถด้วยนะ
อืม
อืม
ดีมากดีมาก
ใช่ เป็นไงพี่เฟิร์น
ดีชอบมากคือทุกอย่างดูแบบโอ้โหภูมิฐานเนาะ
ทั้งภูมิฐานทั้งแบบดูดีลำโพงของเขาได้เป็นลำโพงของ Burmester ส่วนระบบต่างๆเนี่ยสิ่งที่โฟนชอบเลยนะฟีเจอร์ของคันนี้เนี่ยคืออะไรรู้ไหม
คือ
คือเวลาเราเร่งๆอยู่ใช่ไหมแล้วแบบเอ้ยคันหน้าเนี่ยเขาชะลอแล้วเรายกคันเร่งทีเดียวเขาจะชะลอให้เราเลย
อืม
ชะลอจากคันข้างหน้าให้ แบบเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากเลยนะ อืม
ดีมากแล้วพี่เฟิร์นมาแอบอ่านอยู่อย่างหนึ่งคือ
Wow.
คืออะไรรู้ไหม
เวลาฝนตก
อ่า
เขาจะปัดน้ำฝนอัตโนมัติเลยถูกต้องไหมคะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เขามีปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ด้วยนะทุกคน
ดีมาก
ส่วน นี่อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เห็นในกล้องของเรานะครับ ก็คือ นี่ครับพี่เฟิร์นเขาเรียกว่าอะไรฮะ
เหมือนเป็นตัดแสงให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ เนี่ยกระจกเนี้ยจะตัดแสงให้เราอัตโนมัติ แล้วไม่ใช่แค่ตรงนี้ กระจกด้านข้างตรงนี้ก็ตัดแสงให้เราด้วยสำหรับคนขับเนี่ยขับนานๆเนี่ยบางทีแสงอาจจะแบบโอ้โหเพ่งมานานเนาะ ตาอาจจะล้าได้เขาเนี่ยก็ใส่ใจนะ ให้มาด้วย
นี่ไฟอะไรเขาก็มีหมดเลยเนาะ
ใช่ แถมคันนี้ได้ซันรูฟด้วยนะพี่เฟิร์น
น้อง ใช่เมื่อกี้กำลังจะแอบบอกเลยว่ามีซันรูฟมาให้นะคะ
นี่
ลองเปิดซันรูฟไหม
ได้ครับ นี่ จะมีสลูปฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่เปิดได้เนี่ยจะเป็นฝั่งนี้ครับผม นี่ครับ เปิดปิดได้หมดทุกอย่างเลย
เปิดง่ายเนาะ
ใช่แค่ปุ่มเดียวเนี่ยสามารถเปิดได้เลย
แค่แบบ เดี๋ยวเราลองเปิดซันรูฟดูไหมว่าจะเปิดง่ายขนาดไหนเนาะ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวลองเปิดดู นี่นะ
โอ้โห
รอบเดียว
ปุ่มเดียว จบ
คือโฟร์ชอบรถที่มีสลูปตรงไหนรู้ไหมคือวันนั้นอ่ะโฟร์ขับแคมรี่ไปใช่ไหมแล้วแบบไปเขาใหญ่พอดี แล้วติดอยู่อย่างหนึ่งเฮ้ยถ้าเรามีสลูปนะ เราคงรับอากาศดีๆตอนนั้นอ่ะ
ใช่
จังหวะนั้นอ่ะ ได้เยอะมากนะ
อากาศเย็นๆด้านนอกเนาะ
ก็เลยแบบ ก็เลยโฟร์ว่าเออสลูปเนี่ยมีประโยชน์นะทุกคน
ใช่ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงเบาะที่พี่เฟิร์นนั่งอ่ะ ก็คือตรงด้านข้างของเขาเนาะจะมีที่ปรับเบาะ ให้มีการเหมือนแบบว่ามีปุ่มๆขึ้นมาเหมือนการนวด
คล้ายๆเบาะนวดเนาะนี่ครับจะเป็นปุ่ม
ใช่
Hana Support แบบนี้นะครับ พอกดไปเนี่ยจะแบบโอ้โห feel เหมือนแบบเราปรับเบาะตรงนี้ได้เลยอ่ะมันดันขึ้นดันลงเนาะ
ใช่ คือดีมากเลยอะแบบว่าไม่นึกเนาะจะมีเป็นฟังก์ชันนี้ด้วย ดีมาก
มันโอบกระชับหลังให้เราได้ดีเลยแหละครับ
ใช่ ก็คือเป็นสัดเป็นส่วนเนาะแบบตามสรีระของแต่ละคนเลย
ใช่
เพราะบางคนสรีระก็ไม่เหมือนกันแบบบางคนอาจจะแบบหลังอยากให้แบบมีการไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยหรืออะไรเงี้ย ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเนาะ
อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะ ฝากไว้เป็นความรู้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็กุญแจเนี่ยถ้าสมมุติแบตเตอรี่เนี่ยเหลือน้อยนะ ก็สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลยครับ เอากุญแจ Mercedes-Benz วางไว้ตรงนี้ หรือว่าใครมีกรอบเนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้ครับ ก็สามารถยกตรงนี้ออกมาได้เลยนะ แล้วก็วางรีโมทไว้ตรงนี้ครับ
เขาก็จะชาร์จให้อัตโนมัติเลยเนาะ
จะเป็น เหมือนเป็นตำแหน่งที่รับรีโมทได้ดีที่สุด
อืม
ทำให้สตาร์ทรถได้นะ
อ๋อ
นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เขาออกแบบมาดีมากเลยนะ
ดีมากดีมาก เขาแบบดูออกแบบทุกอย่างให้แบบว่าลงตัว
ใช่ ลงตัว
ใช่
แล้วก็นี่ครับ เป็นแบบเปิดแบบ butterfly แบบนี้ด้วยนะ หยิบของง่ายหยิบของง่าย
หยิบของง่ายหยิบง่าย
แล้วก็สามารถเสียบได้ด้วย อันนี้เป็น Type C ทั้งคู่แล้วนะ ตอบโจทย์กับรถยุคใหม่มากขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างเลยไหม
ด้านหลังบ้างด้านหน้าก็ว่า ตรงนี้มี Memory Seat ทั้งสองด้านเลยเนาะ
นี่ครับ Memory Seat มีทั้งสองด้านเลย แล้วก็นี่ครับ
มีหลายตำแหน่งด้วย
หลายตำแหน่งด้วยนะโหคือเป็นรถครอบครัวที่แบบใช้กันได้หลายคน
อืม
ใครเมื่อยเซตตำแหน่งหนึ่งใครแบบลูกมาขับแทนก็เซตตำแหน่งสอง
ถูก ใช่ ดีมากดีมาก
อีกคนนึงมาก็เซตตำแหน่งสามคือดีทุกอย่างคือลงตัวมากๆนะ
อืม แล้วตรงนี้คือปุ่มอะไรบ้างโฟส
อันนี้นะก็อันนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เวลารถมอไซค์มาเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าเซ็นเซอร์เขาเยอะ
อืม
เวลารถมอไซค์มาเราจะเคยได้ยินใช่ไหมแบบปิ๊ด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 อันเนี้ยถ้าสมมติเราจอดอยู่เรารำคาญใช่ไหมเราสามารถกดตรงนี้
ปิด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  ใช่ อืม
แล้วมันจะหายเลย
อ๋อ
ทุกอย่างเนี่ยคือลงตัว แล้วก็ปรับโหมดต่างๆเนี่ยปรับโหมดได้ฝั่งตรงนี้เลย
อืม
นี่นะเขาจะมีโหมดอะไรมั่งมี individual sport comfort หรือว่าถ้าแบตเต็มเนี่ยใช้
อิเล็ก
electric ได้เลย
อืม
คือสะดวกสบายมากนะ แล้วคันนี้เหมือนจะมีจอดอัตโนมัติให้เราด้วย
อืม
คือแบบแค่รถให้รถเนี่ยมันเดินผ่านใช่ไหมเอ้ยวิ่งผ่านไม่ให้เดิน <laughs> วิ่งผ่านเราปุ๊บมันก็จะคำนวณให้เลยว่าเอ้ยตรงนี้ว่างนะ ตรงนี้ว่างนะ แล้วเดี๋ยวมันจะจอดให้เราเลย
อ๋อดีมากดีมาก
ฉลาดมาก
ฉลาดสุด
และถ้าสมมติมีภัยอะไรต่างๆเนี่ย คันนี้ก็สามารถเรียกศูนย์ทาง Mercedes-Benz ได้เลย
ๆอืม
ทุกอย่างเนี่ยลงตัว เขาออกแบบมาดี
ดีจริง
ถึงกับเป็นรถเนี่ยในฝันของหลายๆ คนด้วยนะ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า
ไปดูด้านหลังกันบ้าง
นี่ครับ แค่ด้านหน้าก็แบบล้ำเลยนะ โอ้โหคือแบบสวยจริงๆ
ล้ำมาก
ดีไซน์ด้านหลังตรงนี้ก็คือแบบนี่ครับ เปิดเข้ามาด้านใน
เบาะดูนั่งสบายมากโฟร์ ดูดีมากสวยมาก
เดี๋ยวเราต้องไปนั่งให้ดูแล้ว
ได้เลยว่านั่งแล้วจะดูสบายขนาดไหนเนาะ
นี่ครับ
โอ้โหเบาะดีมาก
คุณดู legroom ที่เขาให้ คุณดู headroom ที่เขาให้
ใช่
คือแบบ
กว้างมากกว้างจนพี่เฟิร์นตกใจเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเรานั่งข้างหน้าก็คือ space เยอะมากนะ
ใช่
แต่พอมานั่งด้านหลังอ่ะก็คือยังมี space แบบกว้างสุดๆอ่ะ
ถ้าผมไม่ติดไม่เกรงใจว่าเป็นรถลูกค้านะ ผมแบบ ไขว่ห้างให้ดูแล้วนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ
<laughs>
ก็แอร์ของเขาสามารถปรับได้ด้วยปุ่มกลมตรงนี้
ค่ะ
ดีมากพี่เฟิร์น เนี่ย
อืม
มันดูแบบดีแล้วก็แบบสามารถเอียงได้ปึ๊บ แล้วเขาก็ใส่ใจเหมือนเดิม แก๊ก
ใช่ตรงกลางก็ดังเหมือนเดิม
ตึ๊ด แล้วก็เห็นอย่างเงี้ย พี่เฟิร์นเห็นอะไรไหม
ตอนแรกนะพี่เฟิร์นว่าเอ๊ะทำไมไม่มีที่ชาร์จใช่ไหมแต่ความจริงแล้วนะคะเขาซ่อนไว้ให้เราอยู่ตรงนี้
ใช่
สามารถชาร์จได้เลยเนาะ
เป็น Type C ทั้งคู่นะ แล้วก็ power outlet อีก1จุด
อืม อืม
คือแบบเขาซ่อนมาเนียนมากนะ เหมือนไม่มีอะไรเลยเนาะพี่เฟิร์น
ใช่ แบบดูกริบอะ
จิบจริง สวยมากคันนี้อันนี้ก็เป็นที่ใส่ของนะฮะ
ใช่
และก็มีอีกจุดหนึ่งตรงนี้เลย
แล้วก็นี่ตรงนี้นะคะ มีอะไรบ้างน้องโฟสก่อนอื่นเนาะ
มันก็แค่ที่พิงแขนธรรมดาเปล่าพี่เฟิร์น
อ่ะปกติเราก็อ่ะโอเคเราจะต้องมีที่วางแก้วเนาะสองจุดตามสไตล์ของเรา แต่คันนี้
เฮ้ย
นี่
เป็นไงล่ะ
มีที่ใส่ของได้อีกนะเผื่อแบบเรามีสัมภาระเยอะใช่ไหมหรือว่ามีของที่แบบกระจุกกระจิกเนี่ยสามารถใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยเนาะ
โห
เรียกได้ว่าเป็นกิมมิค
เอาจริงป่ะความจริง space เขากว้างแบบเผลอๆใส่ iPad mini ได้เลยนะ
อืม
เออดีมากนะ
ใช่
เนี่ยแล้วแบบเขาซ่อนมาเนียนทุกอย่างคือสวยงามลงตัวหมด
ถูก
แล้วยิ่งมีซันรูฟใช่ไหมพี่เฟิร์น
โปร่งมาก
เนี่ยโปร่งมากคืออยากให้แบบมาเห็น feeling จริงๆนะ
อืม
คือแบบ
คือตรงเนี้ยข้างหน้าข้างบนเราเนาะเป็นเหมือนแบบสลูปทั้งหมดเลยอะแล้วแบบ
ใช่
ดูไปข้างนอกโหดูวิวเพลินๆเลย
เป็นรถที่แบบ กว้างมากให้ความสะดวกสบายอย่างมากนะครับทุกคน
ใช่ ถูก ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังบ้างไหม
ใช่ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะ
ท้ายเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะ
เอาจริงที่เราพูดเนี่ยก็คือฟังก์ชันคร่าวๆนะครับทุกคนยังไม่หมดเลยนะ
ใช
แล้วแบบนี่แค่แบบเราพูดขนาดนี้นะยังแบบเล็กๆนิดเดียวของเขาเองอ่ะไปดูท้ายกันบ้างดีกว่า
่ อืม ด้านหลังสไตล์สวยมาก
เขาอาจจะมีสปอยเลอร์เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะนี่แล้วก็ข้างบนตรงเนี้ยเขาจะมีแบบเป็นลายขีดๆตรงคล้ายๆซันรูฟด้วยนะ
อืม แล้วก็เซ็นเซอร์ความปลอดภัยอย่างว่าเนาะ Mercedes-Benz
รุ่นนี้ 4MATIC ขับ 4
อืม ขับสี่นะคะ
คือขึ้นลงสบายเลยเพราะว่าคันนี้เครื่องเนี่ยอยู่ 2.0 ก็จริงนะแต่ว่าเขามีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยด้วยทำให้คันนี้เนี่ยขับได้แบบโอ้โหสนุกแล้วแถมเป็นรถครอบครัวด้วย
อืม
สุดทุกทางจริงๆพี่เฟิร์น
จริงมาเปิดท้ายกันดีกว่า
หรือว่า
ยังไง
นี่ก่อนไหม
อ่ะแล้วตรงนี้คือปุ่มอะไรคะน้องโฟส
นี่ครับเอาไว้ชาร์จได้เลยพี่เฟิร์นโอ้โห
โอ้โห
สวยมาก
ต้องบอกนะเทียค่ะเขาใส่ใจมากๆนะคะเพราะขนาดที่ชาร์จแบตเนาะเป็นจุดที่แบบว่าค่อนข้างลึกลับเนาะแต่เรายังทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมจริงๆสวยงามมาก
ใช่ จริงครับโอ้โห คันนี้เนี่ยชาร์จได้หมดเลยนะ
ดูดี
AC DC เนี่ย
อืม แล้วด้านท้ายของเขาเนาะก็มาพร้อมกับ kick sensor เนาะ
ไหนโชว์สิ
เปิดง่ายๆเลยนี่
ไวมากนะคือตอบสนองไวมากชอบมากเลย
ใช่ ด้านท้ายของเขาดูกว้างมากเลยเนาะ
กว้างจริง
space เขาก็ให้เยอะด้านท้ายเขาก็ให้เยอะโอ้โหรถคันนี้สุดจริง
ใช่ จริงครับนี่ใส่ของได้หมดเลยนะทาง
ๆนี่
Mercedes-Benz แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่เฟิร์น
ค่ะ
คืออะไรครับ
เราสามารถพับเบาะได้แต่ก่อนอื่นนี่ตรงนี้น้องโฟส โฟสว่าเขาเอาไว้ใส่ทำอะไรเนี่ย
คือที่โฟร์คิดนะตอนแรกอะโฟร์ก็คิดว่าเอาไว้ใส่ของธรรมดาแต่พอไปอ่านแบบ
อื ม
ที่ต่างๆมานะเขาบอกว่าอันเนี้ยเอาไว้เก็บกลิ่นอาหารได้ด้วยทำให้คันนี้เนี่ยก็คือแบบทั้งวางของได้แล้วก็เก็บกลิ่นได้ด้วยนะ
เรียกได้ว่าแยกเป็นสัดเป็นส่วนเนาะแบบว่าดีมากๆสวยงามสวยงาม
ใช่แยกเป็นสัดส่วนด้วย ใช่
แล้วที่สำคัญคันนี้สามารถพับเบาะได้เนาะน้องโฟส
อุบไว้นิดนึงก็คือเมื่อกี้ว่ากว้างไหมพี่เฟิร์น แล้วเราลองพับเบาะดู
แล้วการพับเบาะของเขาง่ายมากๆนี่
กดแค่นี้
กดแค่นี้เอง
นี่คุณดูเรียบด้วย นะ โอ้โห
เรียบมากโอ้โหกว้างสุดๆไม่แปลกใจเลยเนาะว่าทำไมเมื่อกี้เรานั่งเรารู้สึกกว้างขนาดนี้
คือแบบ เอาจริงไหมพี่เฟิร์นถ้าสมมติเรามาสองคนนะโฟร์ว่านะเราเอาตรงเนี้ยข้างหน้าเป็นที่ใส่ของแล้วตรงเนี้ยเป็นเตียงนอนสองคนนอนได้เลยอะ
ได้อยู่แล้ว นอนได้
จริงโหใช่
กว้างมากๆแล้วคือเบาะของเขาก็แยกเป็นสัดส่วนนะ40 20 40เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือแยกตรงกลางก็คือยังแยกได้นะคะ
ตรงกลางสามารถแยกได้อีกนะครับผมนี่
สวยงามมาก
สวยจริงพี่เฟิร์น
ชอบมากเลยคันนี้
ใช่ครับแล้วเวลาแบบเอ้ยเสร็จแล้วแค่เตะคลิกเซนเซอร์ลงมาเลย
ใช่อ่ะ
พี่เฟิร์นเลยแล้วกัน
อ๋อจะให้ลองเตะเหรอ
เนี่ยตอบสนองไว
เขาไวมากนะเพราะว่าเราเคยลองเตะในแบรนด์บางแบรนด์เนาะ
ใช่บางแบรนด์
ก็จะแบบว่าค่อนข้างตอบสนองช้านิดนึงแต่ว่า
อาจจะแบบ ต้องรอตึ๊ดอะไรอย่างนี้แต่อันนี้แบบไปกับเท้าเราเลยเนาะพี่เฟิร์น
ใช่ ถูกต้อง ไปไวมาก
ใช่
ก็คันนี้นะคะ Mercedes-Benz นะคะ E 300เนาะ ก็คือราคาดีมากๆที่เทียค่ะจัดมาให้นะคะ
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเอ้ย
โอ้เมื่อกี้ผมซื้อแล้วผมซื้อเองเลยนะ
2,099,000 บาทนะคะ ตก พูดผิดเล็กน้อยนะคะเป็นปี 2023 นะคะวารันตียังเหลือครบนะคะสภาพใหม่เอี่ยมกริบมากๆเมื่อกี้คนผู้ชมก็น่าจะแบบเห็นแล้วเนาะเพราะว่า
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ใช่
พาดูทุกจุดจริงๆเนาะไม่ว่าจะซันรูฟหรือว่าเบาะนั่งต่างๆเบาะเขาก็เนียบหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ก็คันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วเรายังมีเบนซ์อีกมากมายเลยเนาะไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกกันเลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็อย่าลืมนะคะที่อาคารของเรานะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะติดกับศูนย์โตโยต้าค่ะสนใจคันไหนนะคะสามารถแจ้งเรามาได้เลยนะคะหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยก็ได้นะ
ใช่ครับ
แล้วก็สนใจคันไหนก็แจ้งอย่างที่บอกเนาะว่าแจ้งได้เลย
ใช่
ก็อย่าลืมนะคะรถสวยคุณภาพดีต้องที่
ทีอาคาเสรีไทยครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ